พยากรณ์อากาศล่วงหน้าจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกห้า ระบบของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้เป็นระลอกระลอก ตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม หกห้า มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานของไทย ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นลง อากาศเย็นถึงหนาวได้ในตอนเช้าหลายพื้นที่ และมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดบริเวณยอดดอยยอดภู และมีลมแรง จะต้องรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง เกษตรกรต้องดูแลทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์น้ำรวมทั้งอัคคีภัยด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกห้า อากาศยังคงเย็นต่อเนื่องถึงแม้มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจะมีกำลังอ่อนลงบ้าง อากาศอุ่นขึ้นเล็กน้อย ตอนกลางวันอาจจะมีอากาศร้อนบ้าง เมฆฝนมีน้อยบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนภาคใต้จะมีฝนบางแห่งบางพื้นที่ เน้นในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะ ถ้ามีข้อมูลเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวอัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย